วัดป่าเขาดินวนาราม วัดธรรมยุตบ้านนายม ตำบลหนองกุง อำเภอ Nampong จังหวัดขอนแก่นนะครับ สวัสดีครับ บ่าย 3 โมง 28 นาทีนะครับ ของวันที่ 24 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอ Nampong จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตำบลหนองกรุง มาวัดเขาดินวนารามวัดป่านะครับ ขับรถผ่านนะ เห็นเจดีย์สูงตระหง่านจากข้างถนน อยู่บนภูเขาก็เลยขับรถเข้ามากราบสักการะหน่อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอ Nampong จังหวัดขอนแก่นนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็มีแต่ป่านะ ขับรถเข้ามาถึงเลยนะครับ ขับรถขึ้นมาถึงองค์เจดีย์เลย ดูแบบข้างเจดีย์ก็จะเป็นป่าอย่างเงี้ย สมชื่อกับวัดป่าจริงๆ เงียบสงบนะครับ เงียบสงบเลย อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ ดูอาการของพ่อปิติล้น ปิติท่วมหัวใจเลย ดูสิเนี่ย ขับรถผ่านไปผ่านมาเป็นร้อยเที่ยว แต่ไม่เคยเข้ามาที่เจดีย์องค์นี้ วันนี้ก็ได้เข้ามาแล้วครับ ดูพ่อสิ ปิติล้นใจ ความสุขล้นใจ ดูสิ ดูสิ ดูพ่อสิ ดูพ่อปิติล้นใจ ดูสิ You have something to say? มีอะไรจะพูดไหม
มันรู้สึกตื่นเต้นมาก มันทั้งกลัว ทั้งกล้า ทั้งอะไร มัน exciting.
วัด
เขาดิน
เขาดินวนาราม ที่อำเภอ Nampong จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตำบลหนองกรุง อำเภอ Nampong จังหวัดขอนแก่นนะ ขับรถเข้ามาถึงได้เลยครับ ขับรถเข้ามาถึงได้เลยนะ ขับรถเข้ามาถึงได้เลย เป็นวัดป่านะครับ เป็นวัดป่า สวยงามมากครับ